โดยจังหวัดภูเก็ตค่ะจัดพิธีปลงผมโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่พระมหาธาตุเจดีย์วัดเทพวนารามนะคะหรือว่าวัดมานิกนะคะตำบลศรีสุนทรอำเภอทะล่างจังหวัดภูเก็ตนี่แหละพระอุดมวชิระมงคลเจ้าคณะจังหวัดภูเก็ตเจ้าอาวาสวัดมงคลนิมิตพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และการนายสัทธาทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานฝ่ายคารวาสนำหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ารวมพิธีปลงผมผู้เข้ารวมบรรพชาอุปสมบทค่ะตามโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับก็สำหรับพิธีบรรพชาในครั้งนี้นะครับนะก็มีผู้เข้าร่วมบรรพชาทั้งหมดเจ็ดสิบหกคนนะครับระหว่างวันที่สิบห้ากรกฎาคมถึงสามสิงหาคมนะลาสิกขากันสามสิงหาคมนะครับของจังหวัดภูเก็ตครับ
ค่ะ